ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
อยู่พี่อยู่กรุงเทพในกรุงเทพอะครับ
อยู่กรุงเทพครับอยู่ห้วยขวางนี่แหละครับ
อยู่ห้วยขวางนะครับ มาทุกวันแล้วครับที่นี่
อ๋อมาให้กำลังใจเด็กๆครับ
มาให้กำลังใจใช่ไหมครับ
ครับผม
แล้วไม่กลัวครับ
อ๋อไม่ไม่กลัวฮะเราไม่ได้อยู่แนวหน้าฮะ
ครับผม
เราเราให้เด็กๆเขาสู้ไป
ครับ แล้วคิดยังไงครับกับการบริหารประเทศของประยุทธ์นะฮะ
โอ้เจ็ดปีที่ผ่านมาไม่เห็นมีอะไรดีขึ้นเลยครับมีแต่แย่ลงครับน้ำมันก็ขึ้นทุกวันครับทั้งๆที่ประเทศไทยมีน้ำมันตั้งเจ็ดพันกว่าบ่อ แต่แพงกว่าเขาที่สุดในโลก
ครับ
ของทุกอย่างก็แพง
ครับ
การเป็นอยู่ค่าครองชีพ ทุกอย่างแย่หมด
ครับ
ผมทำงานมาเจ็ดปีกว่าตกงานนะครับตอนเนี้ย
ตัว อ๋อ ผลกระทบพี่คือตกงานเลย
ตกงานเลยฮะ
ครับ แล้วพี่นี่ได้รับการฉีดวัคซีนอะไรหรือยังครับ
อ๋อฉีดแล้วครับ
ฉีดแล้วใช่ไหมครับ
ครับผมเสียตังค์เองนะครับ
เอ่อ ครับผมแล้วภูมิใจไหมครับที่ได้ฉีดหรือยังไงฮะ
อ๋อก็ภูมิใจนะฮะที่จะไม่ต้องติดโควิดนะฮะ
อ่า ครับผม
นี่ก็อีกผลงานหนึ่งจากการบริหารงานผิดพลาดเรื่องวัคซีนนะฮะ
ครับ
ที่น้องๆเขาออกมาเรียกร้องเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งเกี่ยวกับเรื่องวัคซีนครับ
ครับผมคือน้องๆก็ต้องการวัคซีน เอ็ม อาร์ เอ็น เอ นะครับ วัคซีนที่ดีๆนะครับ แต่ว่ารัฐบาลไม่สามารถทำให้
ใช่ฮะ
ได้นะครับก็
แล้วน้องเขาก็ต้องการอนาคตที่ดีด้วยฮะ
ครับ
น้องเขาตราบใดที่ประยุทธ์ยังอยู่ไม่มีอนาคตครับ
ครับผม คิดว่าการเรียกร้องแบบนี้ประยุทธ์จะอยู่ได้อยู่ต่อได้ไหม
อ๋อประยุทธ์เขาไม่ออกหรอกครับเขาหน้าด้านฮะ
<laughs>
ครับ
เออครับ
ไม่อยู่ถ้าไม่ออกก็อยู่กันไปอย่างนี้แหละครับ
ครับผมอ่า
รัฐบาลไม่เคยรับฟังข้อเรียกร้องไม่เคยลงมาคุยกับเด็กว่าต้องการอะไร
ครับ
มีผลกระทบอะไรบ้าง
ครับ
มีแต่ออกคำสั่งมีแต่ ใช้อำนาจ
ครับ
ครับไม่มีความเข้าใจในการปกครอง
ต้องการยังไงครับ ต้องการให้ประยุทธ์ลาออกหรือยังไงครับ
ลงมา ต้องการให้ลาออกนะครับลงมารับฟังเหตุผลของเด็กๆในสิ่งที่เขาเรียกร้องอย่ามองเด็กๆเป็นสิ่งไร้ค่า
ครับ ครับ ครับผม
ขอให้เด็กเห็นเห็นคุณค่าของเด็กๆบ้างเด็กก็คืออนาคตของชาติ
ครับผม
ไม่ได้หมายความว่าตัวเองจะเป็นผู้ใหญ่หรือว่าผ่านอะไรมามากมาย
ครับ
แต่ที่ผ่านมาเจ็ดปีแสดงให้เห็นถึงความผิดพลาดหลายๆอย่าง
ครับ
ฝากถึงรัฐบาลนะฮะอะไรที่ผิดที่แก้ไขไม่ได้อะก็ออกไปซะให้คนอื่นเขาทำแทน
ครับผม โอเคครับขอบคุณมากครับ
ครับ ครับ